ภินนาธิกรณพหุพหิ ภินนาธิกรณพหุพหิ เอกลัตติงวาโสความอยู่ความอยู่ต่อไปอุละสิโลมานิขนที่อกความอยู่ขนที่อก ต่อไปก็คือ ดาบในมืออสิหัตเถอสิหัตเถฉัตตังปานิมหิล่มในมือมณิแก้ว โอเคดาบล่มแก้วดาบล่มแก้วนะฮะ โอเคความมีอยู่ขนที่อกดาบล่มแก้วเริ่มใหม่เอกลัตติงเอกลัตติงอุละสิโลมานิ เอกลัตติงโอละสิ โลมานิ ต่อไป อสิหัตเถฉัตตังปานิมหิอสิหัตเถฉัตตัง ปานิมหิมณิ กันเถนะฮะจำตัวหัวต่อไปจำตัวแนวนอน พินนาธิกรณะผู้พี่เริ่มเอกลัตติงวาโส อัสสะ อัสสาติเอกลัตติวาโสมาจากเอกลัตติงเป็นเอกลัตติบวกกับวาโสความอยู่ของชนนั้นสิ้นคืนเดียวเหตุนั้นชนนั้นชื่อว่ามีความอยู่สิ้นคืนเดียวนะฮะ อธิกรณะนะ ต่อไป อุละสิโลมานิยัสสะโสอุละสิโลโมพามโนขนอกคนทั้งหลายที่อกของพราหมณ์ใดมีอยู่พราหมณ์นั้นชื่อว่ามีขนที่อกอุละสิโลโมมาจากอุละสิแล้วก็บวกกับโลโมโลมานี่เป็นโลโมพามโนโส อุละสิโลโมพามโนเป็นสโลโอหมดนะชโนหมด ต่อไป อสิหัตเถยัสสะโสอสิหัตโถโยโทดาบมีในมือของทหารใดทหารนั้นชื่อว่ามีดาบในมืออสิหัตเถอสิหัต อสิหัตโถมาจากอสิบวกกับหัตเถเป็นโถโสอสิหัตโถโยโทเป็นสโลโอหมดต่อไปฉัตตัง ปานิมหิยัสสะโสฉัตตะปานิปุริโส ฉัตตะ ปานิมาจะฉัตตังคือรูปเป็นฉัตตะบวกกับปานิลบมหิทิ้ง ล่มมีในมือของบุคคลใดบุรุษนั้นชื่อว่ามีล่มในมือต่อไป มณิกันเถยัสสะโสมณิกันโถนาคราชาแก้วมีที่คอของนาคราชใด นาคราชนั้นชื่อว่ามีแก้วที่คอ กันเถ มณิแก้ว กันเถนะมีที่คอนะฮะ มณิกันโถมาจากมณินะบวกกันเถเป็นกันโถก็โสมณิกันโถนาคราชานะฮะ โอเค จบครับ